มาถึงช่วงของข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบสามถึงข้อที่สี่สิบแปดความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวว่าจงรักเพื่อนบ้านจงเกลียดศัตรู แต่เรากล่าวแก่ท่านว่า จงรักศัตรู จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน เพื่อท่าน จะได้เป็นบุตรของพระบิดาเจ้าสวรรค์ พระองค์โปรดให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นเหนือคนดีและคนชั่ว โปรดให้ฝนตกเหนือคนชอบธรรมและคนอธรรม ถ้าท่านรักแต่คนที่รักท่าน ท่านจะได้บำเหน็จรางวัลอะไรเล่า บรรดาคนเก็บภาษี มิได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ ถ้าท่าน ทักทายแต่พี่น้องของท่านเท่านั้น ท่านทำอะไรพิเศษเล่า คนต่างศาสนามิได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ ฉะนั้น ท่านจงเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์ ดังที่พระบิดาเจ้าสวรรค์ของท่านทรงความดีอย่างสมบูรณ์เถิด ท่านทั้งหลาย ได้ยินคำกล่าวว่าจงรักเพื่อนบ้านจงเกลียดศัตรู แต่เรากล่าวแก่ท่านว่าจงรักศัตรู จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน เพื่อท่าน จะได้เป็นบุตรของพระบิดาเจ้าสวรรค์ พระองค์โปรดให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นเหนือคนดีและคนชั่ว โปรดให้ฝนตกเหนือคนชอบธรรมและคนอธรรม ถ้า ท่านรักแต่คนที่รักท่าน ท่านจะได้บำเหน็จรางวัลอะไรเล่า บรรดาคนเก็บภาษีมิได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ ถ้าท่านทักทายแต่พี่น้องของท่านเท่านั้น ท่านทำอะไรพิเศษเล่า คนต่างศาสนามิได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ ฉะนั้น ท่าน จงเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์ ดังที่พระบิดาเจ้าสวรรค์ของท่านทรงความดีอย่างสมบูรณ์เถิด คุณผู้ฟังครับพระเจ้าของเรา พระเจ้าของเราคือพระเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณา ทรงพร้อมที่จะให้อภัยต่อความผิดของเรา พร้อมที่จะให้อภัยต่อความผิดที่เราได้กระทำ แม้ว่า จะหนักหนาสักปานใดก็ตาม พระองค์ทรงกระทำเช่นนี้ เพื่อให้เราจะได้ให้อภัยต่อกันและกันต่อๆไป ถ้าท่าน รักแต่คนที่รักท่าน ท่านจะได้บำเหน็จรางวัลอะไรเล่า บรรดาคนเก็บภาษีมิได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ เรากล่าวแก่ท่านว่าจงรักศัตรู จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน เพื่อท่านจะได้เป็นบุตรของพระบิดาเจ้าสวรรค์ คุณผู้ฟังครับ วันนี้จากบทพระวรสาร พระเยซูพระองค์ทรงเรียกร้องให้เราไม่แก้แค้น การไม่แก้แค้นเป็นการป้องกันเราไม่ให้หาความยุติธรรม ไม่ให้หาความยุติธรรมด้วยตัวของเราเองโดยไม่ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย ด้วยการรัก และอธิษฐานเพื่อศัตรูของเรา การ รักและอธิษฐานเพื่อศัตรูของเราวันนี้ จะทำให้เราสามารถเอาชนะความชั่วได้ด้วยความดี ท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวว่าจงรักเพื่อนบ้านจงเกลียดศัตรู แต่เรากล่าวแก่ท่านว่าจงรักศัตรูจงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน ครั้งนั้นพวกฟาริสีต่างก็ตีความโดยเฉพาะจากหนังสือเลวีนิติ บทที่สิบเก้าข้อที่สิบแปดว่าสอนให้รักแต่คนที่รักตนเอง สอนให้รักแต่คนที่รักตอบ และไปตีความในหนังสือสดุดี บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบสองกับบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดว่า ให้เกลียดชังศัตรู แต่วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสกับเราว่า ให้เรารักศัตรูของเรา หากเรารักศัตรูและปฏิบัติต่อเขาอย่างดี จะแสดงให้เห็นอย่างแท้จริงว่า วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเรา คนจะทำเช่นนี้ได้คุณผู้ฟังครับ คนที่จะทำเช่นนี้ได้ก็ต่อเมื่อเขาถวายชีวิตแด่พระเป็นเจ้า อย่างสิ้นสุดจิตใจอย่างสิ้นเชิง นั่นก็เพราะว่าพระเป็นเจ้าพระองค์นั้น ทรงสามารถปลดปล่อยเราให้พ้นจากความเห็นแก่ตัวโดยธรรมชาติ จงรักเพื่อนบ้านจงเกลียดศัตรูนี่คือคำกล่าวที่เราได้ยิน แต่วันนี้พระเยซูเจ้ากล่าวว่าจงรักศัตรูจงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน เพื่อท่านจะได้เป็นบุตรของพระบิดาเจ้าสวรรค์ พระองค์โปรดให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นเหนือคนดีและคนชั่ว โปรดให้ฝนตกเหนือคนชอบธรรมและคนอธรรม ถ้าท่านรักแต่คนที่รักท่านท่านจะได้บำเหน็จรางวัลอะไรเล่า ขอบคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้วขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ